บันทึกรายการค้านะคะ ระบบบัญชี voucher จ่าย 1 ใบกับบิลหลายใบนะคะ เข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท คลิกที่ Workflow คลิกที่เอกสารลงรายวัน สมุดรายวันนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น สมุดรายวันจ่าย จากนั้นให้กดโอเค จะมีเอกสารขึ้นมาทั้งหมด 2 ใบนะคะ ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่ม วันที่นะคะ ให้เราใส่ 28 เดือน 158
บิวแบตเต็มแล้วเข้า
รายละเอียดนะคะ ก็คือจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ กด F7 เพื่อลิงก์นะคะ แล้วก็กด F3 เพื่อเพิ่ม เลือก PINV_PROD จากนั้นให้กด Enter นะคะ ประเภทเอกสารให้ใส่จุดเลือก BR เลขที่อ้างอิงนะคะก็คือ 1205 เจ้าหนี้นะคะ ให้เราใส่จุด เลือกเจ้าหนี้สาธารณูปโภค กด yes ด้านหน้า เจ้าหนี้สาธารณูปโภคให้เราใส่ค่าน้ำประปาจำนวน 2,000 ยอดเงินก่อนแวตก็คือ 2,900 บาท ประเภท 1 นะคะ แวตก็คือ 7 จากนั้นให้เราให้กด F10 เพื่อบันทึก แล้วก็กด F3 เพื่อเพิ่ม ให้เราเลือก pinv_prod เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ประเภทเอกสารนะคะ ให้เราใส่จุด เลือก BR กด Enter นะคะ เจ้าหนี้ ขออภัยค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่ 8987 เจ้าหนี้ให้เราใส่จุด และเลือก เจ้าหนี้สาธารณูปโภคให้กดเลือกนะคะ กด yes แล้วก็ด้านหน้าเจ้าหนี้สาธารณูปโภคให้เราใส่ การไฟฟ้านครหลวง ขออภัยค่ะ ให้เราใส่ ค่าไฟ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ก็คือ 8,900 บาท ประเภทที่ 1 นะคะ จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึก ต่อไปให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ แล้วก็ ประเภทเอกสารนะคะ ก็คือ pinvc_sepy กด Enter นะคะ ประเภทเอกสารนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ให้เราเลือก BU เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่ 4614 เจ้าหนี้ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกเจ้าหนี้สาธารณูปโภค กด Yes หน้าเจ้าหนี้สาธารณูปโภคให้เราใส่ ค่าโทรศัพท์ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ก็คือ 2,550 บาท ประเภทที่ 1 นะคะ จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึก งานบริการ ต้องหักภาษีณที่จ่าย 3% กดเพิ่ม เลือก PTAX_353 ประเภทเอกสารก็คือ XL นะคะ เลขที่อ้างอิง 4614 เจ้าหนี้นะคะก็คือ เจ้าหนี้สาธารณูปโภคเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าเจ้าหนี้สา ขออภัยค่ะ เงื่อนไขการหักภาษีให้ใส่1หักณที่จ่ายตามมาตรานะคะ ให้เราใส่1ประเภทเงินได้ พิมพ์ค่าโทรศัพท์ จำนวนนะคะก็คือ 1,000 จำนวนนะคะก็คือ 2,000 อัตราภาษีนะคะ อัตราภาษีก็คือ 3% นะคะ จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึก กด voucher
เพื่อลงบัญชี
เพื่อลงบัญชีนะคะ
แล้วก็มาที่ชื่อบัญชี
จากนั้นมาที่ชื่อบัญชี ให้เรา
ค่าน้ำ
เปลี่ยนเป็นค่าน้ำ กด Enter นะคะ
ตี
จำนวนเงิน
ไป
2,900 บัญชีที่2นะคะ ค่าไฟ กด Enter นะคะ จำนวนเงินก็คือ 8,900 รายการที่3นะคะก็คือ ค่าโทรศัพท์ กด Enter นะคะ จำนวนเงินก็คือ 2,550 ลงบรรทัด ภาษีหักณที่จ่ายนะคะ ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายให้เราเลือกนะคะ แล้วเราก็กด Enter เราจะบันทึกบัญชีด้านเดบิตนะคะ
กด F11 เพื่อเข้าเครื่องคิดเลข
กด F11 เพื่อเข้าเครื่องคิดเลขนะคะ
กดไม่ได้ ต่อมา ภาษีซื้อ
บรรทัดที่ 5 นะคะ ก็คือภาษีซื้อ
เราจะคำนวณโดยการ
เราจะคำนวณโดยการ
นำค่าประปา
นำค่าประปา
2,900 บาท
2,900 บวกกับค่าไฟฟ้า 8,900 นะคะ บวกกับค่าโทรศัพท์ 2,550
คูณ 7%
คูณ 7% นะคะ
จะได้ 1,000
ก็จะเท่ากับ 1,004 บาทจุด50 สตางค์
เราจะมาที่
ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ
เราจะ
เราจะเอา 2,550 คูณกับ 3% นะคะ ก็จะเท่ากับ 76.50 สตางค์
เงินสด เงินสด
เงินสดนะคะ บรรทัดที่ 6
เราจะมาที่เด
เราจะมาบันทึกทางด้าน
บิต
ยอดเครดิต
กด F3
กด F2 เพื่อรวม
สมดุล
สมดุลนะคะ
ยอดเราก็จะเท่ากัน
ยอดทั้งสองด้านก็จะเท่ากัน จากนั้นให้กด F10 เพื่อบันทึก กด Yes กด Yes อีกครั้งนะคะ แล้วก็กด Escape ออก กด Yes กด Escape ออกอีกครั้งแล้วกด Cancel